ทางแห่งความดี เรื่อง ผู้ทรงธรรม บุคคลชื่อว่าเป็นผู้ทรงธรรม ด้วยเหตุเพียงว่าพูดมากก็หาไม่ได้ ผู้ใดฟังธรรมแม้น้อย แต่เห็นธรรมด้วยนามกายคือใจ และไม่ดูหมิ่นธรรม ผู้นั้นชื่อว่า เป็นผู้ทรงธรรม พระพุทธภาษิตนี้ชี้บอกว่า คนที่พูดธรรมมาก เรียนธรรมมาก หรือบอกธรรมมาก สอนธรรมมาก หรือว่ารู้ธรรมมาก หาชื่อว่าเป็นผู้ทรงธรรมไม่ แต่ผู้ทรงธรรมนั้น ต้องเป็นผู้เห็นธรรมด้วยใจ และไม่ดูหมิ่นหรือไม่ประมาทธรรม ผู้เช่นนั้น แม้จะฟังธรรมเพียงเล็กน้อย แต่เข้าใจอรรถรสของธรรม เป็นผู้ทรงธรรมในความหมายว่า เป็นผู้มีธรรมในใจ เห็นธรรมคืออริยสัจสี่ด้วยนามกายคือใจแล้ว เรื่องนี้พระศาสดา ทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่เชตวันวิหาร ทรงปรารภพระเอกอุทานเถระ มีเรื่องย่อดังนี้ พระเถระนั้น อยู่ในราวไพรแห่งหนึ่งเพียงรูปเดียว คำอุทานที่ท่านเปล่งอย่างช่ำชอง มีอุทานเดียวเท่านั้นคือ บุคคลผู้มีจิตมั่นคง ไม่ประมาท เป็นมุนี ศึกษาในทางแห่งมโนปฏิบัติ คือข้อปฏิบัติของผู้รู้ผู้สงบ ผู้คงที่ ระงับกิเลสได้แล้ว มีสติทุกเมื่อ ย่อมไม่มีความโศก ในวันอุโบสถทุกครั้ง ท่านป่าวร้องการฟังธรรมเอง แล้วกล่าวคาถานี้ทุกครั้ง เสียงเทวดาสาธุการ ประหนึ่งว่าแผ่นดินจะทรุด ครั้นต่อมา ในวันอุโบสถวันหนึ่ง ภิกษุผู้พระไตรปิฎกสองรูป มีบริวารรูปละมากๆได้มาสู่ราวไพร อันเป็นที่อยู่ของพระเอกอุทานเถระนั้น ท่านดีใจที่เห็นพระผู้ทรงพระไตรปิฎกทั้งสองมา กล่าวว่า ดีจริงหนอที่ท่านมา วันนี้ ผมจะขอฟังธรรมของท่าน ก็ที่นี้มีคนฟังธรรมหรือ พระเถระทั้งสองถาม มีครับ เจ้าของถิ่นตอบ ในราวไพรนี้นะ เมื่อมีการแสดงธรรม เทวดาจะสาธุการบรรลือลั่นเป็นเสียงเดียวกันประหนึ่งว่าแผ่นดินจะทรุด พระเถระผู้ทรงพระไตรปิฎกทั้งสอง รับอาราธนาแล้วถึงเวลาแสดงธรรม รูปหนึ่งสวดธรรม อีกรูปหนึ่งกล่าวธรรม เทวดามิได้ให้สาธุการเลยแม้แต่องค์เดียว คือมิได้มีเทวดาองค์ใดให้สาธุการเลย ภิกษุสองรูปนั้นจึงกล่าว ผู้มีอายุ ท่านพูดว่าในวันฟังธรรม พวกเทวดาในราวไพรเนี่ย ย่อมให้สาธุการได้เสียงดัง นี่ไม่เห็นมีอะไรเลยเงียบกริบ พระเอกอุทานะกล่าวว่า ในวันอื่นๆเป็นอย่างนั้นขอรับ แต่วันนี้กระผมก็ไม่ทราบว่าเพราะเหตุใดจึงไม่มีเสียงสาธุการเลย อ้าวถ้าอย่างนั้นท่านจงกล่าวธรรมดูก่อน ภิกษุทั้งหลายขอร้อง เมื่อพระเอกอุทานะกล่าวคาถาเดิมนั่นแหละ เทวดาได้ให้สาธุการ ด้วยเสียงอันดังลั่นอย่างเคย ภิกษุผู้เป็นบริวารของพระเถระทั้งสอง ฟังแล้วยกโทษว่า พวกเทวดาให้สาธุการเพราะเห็นแก่หน้า เมื่อภิกษุผู้ทรงพระไตรปิฎกกล่าวธรรมอยู่ประมาณเท่านี้เท่านี้ เทวดาไม่ได้กล่าวสรรเสริญอะไรเลย แต่เมื่อพระเถระแก่องค์นี้ กล่าวคาถาหนึ่งเท่านั้น เทวดาพากันให้สาธุการด้วยเสียงอันดัง ภิกษุทั้งหลาย ได้ทูลความข้อนี้แด่พระศาสดา พระพุทธองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราไม่ได้เรียกผู้เรียนมาก กล่าวธรรมได้มากว่าเป็นผู้ทรงธรรม ส่วนผู้ใดเรียนคาถาแม้คาถาเดียวแล้ว เป็นผู้แทงตลอดสัจจะทั้งหลาย ผู้นั้นชื่อว่า เป็นผู้ทรงธรรม ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาซึ่งได้พรรณนามาแล้วแต่ต้นว่า บุคคล ชื่อว่าเป็นผู้ทรงธรรม ด้วยเหตุเพียงว่าพูดมากก็หามิได้ ผู้ใดฟังธรรมแม้น้อย แต่เห็นธรรมด้วยนามกายคือใจ และไม่ดูหมิ่นธรรม ผู้นั้นชื่อว่า เป็นผู้ทรงธรรม